ตัวอักษรอในช่วง 2100 กว่าๆกับ ที่ปรากฏในแบบเรียนในปัจจุบันที่จะมีความแตกต่างกันนะครับ ในส่วนตัวของผมนี่มองว่า ตัวอักษรอเนี่ยก็ยัง อยู่ในช่วงของการปรับเปลี่ยน เพราะว่าแม้แต่ในผูกเดียวกันนะ การเขียนพยัญชนะตัวอนี่ก็จะแตกต่างกัน อาจจะแสดงให้เห็นว่าในช่วงแรกๆ 2100 เนี่ยก็ยังไม่ชัดเจน ก็ยังไม่ตายตัวว่าให้เขียนแบบนี้นะครับ ต่างคนก็ต่างเขียนกันบางทีก็เส้นเป็นเส้นเดียว บางทีก็เป็น2เส้นอย่างที่เห็นเนี่ยเป็น2เส้นนะครับ ตัวคล้ายๆกับทอทหารก่อน แล้วก็คล้ายๆกับตัวสระอา แล้วก็มีเส้นตวัดลงมาด้านล่างนะครับออ่างนี่เหมือนกันกับตัว คล้ายๆกับทอทหารเลยเข้าไป ขึ้นมาแบบนี้นะ ทีนี้เส้นไม่จรดกันนะท่านสังเกตเส้นมีช่องว่างอยู่นะ แล้วก็ตวัดลงมาแบบนี้ อันนี้อะนะฮะตัวหอหีบนี่สันฐานไม่ค่อยเปลี่ยนเลยนะ ตัวหอหีบก็เหมือนกัน คล้ายๆปัจจุบันนี่แล้วก็ใส่นิกหิตข้างบนนะครับ ก็เป็นอาหังนะฮะอันนี้ก็เป็นตัวออ่าง รูปที่1นะครับ